สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาอีกครั้งนะครับกับ Billionaire Podcast สมองเศรษฐีครับ ซึ่งวันนี้ครับเรามีหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยครับ เกี่ยวกับเรื่องของจะทำยังไงนะครับ ให้คุณมีความสุขวันนี้ครับ ผมมี สาม วิธีครับที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยมีความสุขแบบทันทีเลยนะครับ แน่นอนครับความเครียดเนี่ยในชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับทุกคนทุกวัยครับ ไม่มีใครสามารถหลีกปัญหาหรือความเครียดตรงนี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรวยล้นฟ้า มีเงินหลักร้อยล้านพันล้าน แบบทั้งชีวิตก็ใช้ไม่หมดนะครับ สามารถซื้อรถซุปเปอร์คาร์กระเป๋าแบรนด์เนมครับ แต่สุดท้ายครับก็ยังมีความทุกข์เกิดขึ้นกับเราได้เสมอครับ เพราะว่าอย่าลืมครับว่าการสูญเสียของที่รักของหวง มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นกับคนใดคนหนึ่งครับ และมันไม่เลือกชนชั้นวรรณะด้วย เพราะฉะนั้นครับความเครียดหรือความทุกข์นะครับ เป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอในชีวิตก็ว่าได้ แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือเมื่อเราเกิดความเครียดหรือความทุกข์นะครับ เราจะแก้ปัญหาหรือรับมือกับความทุกข์ได้อย่างไร เพื่อให้เราเนี่ยสามารถมีความสุข โดยไม่จำเป็นจะต้องมีเงินมหาศาล ไม่จำเป็นจะต้องถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะครับ และสามวิธีการนี้ครับจะทำให้คุณสามารถมีความสุขได้แบบทันทีครับ ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนครับ จะมีอะไรบ้างไปติดตามพร้อมกันนะครับ ข้อแรกก็คือการขอบคุณนั่นเองครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะการขอบคุณเนี่ยมันจะทำให้เรามีความสุขได้อย่างไรนะครับ การที่เราขอบคุณนะครับ มันเป็นการที่เราแสดงถึงว่าเราเนี่ยเห็นคุณค่ากับสิ่งที่เรามีกับสิ่งที่เราได้ครับ มนุษย์เราเนี่ยครับมักจะเกิดความทุกข์เพราะว่าเราเนี่ยมักจะไปโฟกัสสิ่งที่เราสูญเสียครับ แต่ลืมไปครับว่าเราเนี่ยก็มีสิ่งที่ดี มีสิ่งที่ได้เปรียบนะครับเหนือกว่าคนที่ด้อยกว่าเราเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นครับหลายๆคนนะครับมักจะเปรียบเทียบนะครับโดยเฉพาะในโลกโซเชียลเนี่ยนะครับเวลาเราไถฟีดมาเนี่ยเราเห็นคนนั้นมีอย่างนั้นคนนั้นมีอย่างนี้แล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเราเองครับทำให้รู้สึกว่าเราเนี่ยมีน้อยกว่ามีด้อยกว่า เราจะเกิดทุกข์แต่วันนี้ครับลองเปลี่ยนใหม่ครับว่าคุณลองขอบคุณในสิ่งที่คุณมี เริ่มตั้งแต่ตื่นนอนครับขอบคุณที่คุณยังได้ตื่นมามีลมหายใจขอบคุณเตียงนะครับที่ทำให้คุณได้นอนนอนที่นอนนุ่มๆขอบคุณผ้าห่มขอบคุณหมอนขอบคุณแอร์เครื่องปรับอากาศขอบคุณมื้อเช้าครับขอบคุณคนรักของคุณพ่อแม่คุณที่อาจทำกับข้าวให้คุณขอบคุณรถครับที่พาคุณไปทำงานไม่ต้องเดินอากาศร้อนไม่ต้องไม่ต้องเจอฝนตกแบบนี้นะครับขอบคุณสิ่งใกล้ตัวคุณครับแล้วคุณจะรู้สึกได้ทันทีครับว่าคุณเนี่ยมีความสุขมากขึ้นโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเลยครับ ข้อที่สองครับก็คือเรื่องของการที่เราเนี่ยต้องอยู่กับปัจจุบันครับและหลายคนนะครับมักจะจมติดกับอดีตครับแล้วก็มักจะกังวลกับเรื่องในอนาคตนั่นเองแน่นอนครับเรื่องในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเนี่ยไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ครับแต่แทนที่คุณจะจมปลักหรือรู้สึกผิดกับเรื่องราวในอดีตนะครับ คุณควรจะถามตัวเองใหม่ครับว่าคุณสามารถจะเรียนรู้อะไรหรือเก็บเกี่ยวประสบการณ์อะไรจากเรื่องราวในอดีตเพื่อมาทำปัจจุบันของคุณให้มันดีขึ้นได้บ้างเพราะว่าอะไรครับ ถ้าคุณทำปัจจุบันได้ดีอนาคตครับมันคือผลลัพธ์ของปัจจุบันถ้าคุณทำปัจจุบันดีอนาคตมันย่อมดีครับในเมื่ออดีตครับคุณย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้แต่อย่าให้มันเข้ามาในชีวิตคุณฟรีๆครับจงเรียนรู้จากข้อผิดพลาดหรือปัญหาในอดีตครับแล้วมาทำปัจจุบันให้ดีขึ้นกว่าในอดีตเพื่อที่อนาคตครับคุณจะได้ไม่ต้องกังวลครับเพราะคุณทำปัจจุบันดีอนาคตมันย่อมจะดีแน่นอนครับ และข้อที่สามเนี่ยนะครับผมเองเนี่ยเพิ่งเคยได้ฟังเหมือนกันครับแต่เป็นเรื่องที่ดีมากครับเกี่ยวกับการที่เราเนี่ยให้ความหมายใหม่ในสิ่งที่เราเจอในชีวิตครับ และหลายคนนะครับเวลาเจอเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ยเรามักจะตีความไปในแง่ที่ลบครับแต่เราบางทีเนี่ยเราอาจจะลืมมองในอีกมุมมองหนึ่งครับว่ามันอาจจะมีแง่ดีหรือแง่บวกในเหตุการณ์เดียวกันก็เป็นไปได้ครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกำลังรอคนรักของคุณมาหาครับแต่คนรักคุณเนี่ยมาเลทครึ่งชั่วโมงครับคุณจะรู้สึกยังไงครับแน่นอนครับเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะคิดว่าเรามันไม่สำคัญเขาเนี่ยก็มัวแต่ทำอะไรที่มันสำคัญกว่าเขาไม่เห็นค่าเราครับแต่จริงๆแล้วครับเขาอาจจะตั้งใจครับฝ่ารถติดมาตั้งหลายชั่วโมงครับเพื่อจะมาเจอเรามันเป็นเรื่องที่ดีครับที่เขาเนี่ยสามารถเดินทางมาหาเราได้อย่างปลอดภัยและเราก็สามารถกลับไปพร้อมเขาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นครับถ้าคุณลองตีความหมายใหม่กับสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณครับคุณจะรู้สึกมีความสุขขึ้นโดยทันทีครับโดยที่คุณไม่จำเป็นจะต้องเสียเงินเสียเวลาไปทำอะไรให้มันมีความสุขมากขึ้นแค่คุณตีความหมายใหม่ในแง่ที่บวกแค่นั้นเองครับและมันยังสามารถใช้อ้างอิงนะครับเวลาคุณเจอกับปัญหาครับหลายคนเนี่ยนะครับพอเจอปัญหารู้สึกท้อแท้ห่อเหี่ยวครับรู้สึกว่าทำไมเนี่ยเราจะต้องเจอปัญหาและอุปสรรคมากมายแต่จริงๆนะครับชีวิตครับจะทดสอบคุณก่อนครับก่อนจะให้สิ่งที่ดีแก่คุณครับและสิ่งที่เขาทดสอบก็โดยผ่านปัญหาและอุปสรรคนั่นเองครับผมเชื่อว่าคงมีหลายคนเนี่ยนะครับที่เคยเจอปัญหาและอุปสรรคแล้วคุณครับก็ได้เรียนรู้วิธีการจะรับมือและแก้ปัญหา เมื่อคุณสามารถผ่านปัญหานั้นมาได้ครับ ตัวคุณก็จะแข็งแกร่งและเข้มแข็งครับ และเมื่อคุณเจอปัญหาเหล่านั้นอีกครับ มันจะกลายเป็นเรื่องง่าย ดังคำกล่าวในเพลงดังนะครับ ที่บอกว่าสิ่งที่มันฆ่าคุณไม่ตายครับ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้นครับ ปัญหาก็เช่นเดียวกันครับ ปัญหาถ้าคุณเรียนรู้จากมันครับ มันจะทำให้คุณแข็งแกร่ง และทำให้คุณครับ สามารถเอาชนะ ปัญหาอุปสรรคและเติบโตเป็นคนสำเร็จได้ในอนาคต เป็นยังไงบ้างครับกับเคล็ดลับ สาม วิธีที่ทำให้คุณนะครับ มีความสุขได้แบบทันทีครับ หลายๆคนครับ อย่าลืมลองเอาไปใช้ดูนะครับ แล้วคอมเมนต์มาบอกบ้างนะครับว่าเอาไปใช้แล้วได้ผลเป็นอย่างไรบ้างสำหรับเพื่อนๆที่ชอบ podcast แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดหัวใจแล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอแจ๊คกี้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Millionaire Podcast สมองเศรษฐีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ